เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ซื้อขายรหัส ROV ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โกง ไม่เกรียน ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามไปด้วยนะครับ ดักตรงนั้นได้ครับ ตรงนั้นแหละกล้องใช่แล้ว มันถูกต้องที่สุดแล้ว มันมาแล้ว สาม สอง หนึ่ง มาแล้วครับ อันติมาหรือยังพี่ นั่นแหละพี่ รวบปุ๊บ โอ้ซับอ่ะ ซับอ่ะ ซับอ่ะ สี่ เค
โอ้ได้หนึ่งตัว
มาหายตัวไปเล่นข้างหน้าเลย มีแน่นอน ฝั่งซ้ายนะ ข้างๆมังกร
ไปพี่สู้โดน
เอาแล้วครับ ช็อตนี้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เรียบร้อยไปหนึ่งตัวครับ
คอมโบ สี่ เค ว่ะ คลิกสิทธิ์คลิกแหนกคลิกซี่ คิวกอด สี่ เค คอมโบกาวในตำนาน แตกทีละ เค แน่ๆเลยดูจากทรงแล้ว
คอมโบเมากาว ไม่ใช่มันเมานะเราเนี่ยเมาเอง เจอฉีวะ ฉีนี่มันลดเกาะได้ใช่ไหม ฟันแม่งก่อนได้เปรียบตัวกูได้เปรียบเว้ย มีปัญหาอะไรฉี สี่ เค จะรุ่งหรือจะร่วงในเกมนี้ ฉีอย่ามาลัดนกกูนกกู โอ้โห ตีตั้งนาน โอ้โห นิสัย
นี่เลยครึ่งหลอด
ถอยถอยถอยไอ้ถอยถอยถอย
นิสัย โอ้โห เคแรกเกือบแตกแล้วเรียนล่าง
โอ้ยฉัน
มันเอาพลังแฝงดาบมาวะฉี สาม เค ได้ไปหนึ่งตัววะ เล่นได้นะพี่ล่อให้นะเล่นล่าง ฉีมันมาแล้ว อืม บอกกูจะล่อให้แม่งโดดไปโฉบคนละเคที่หนึ่ง มาคอมโบสอง เคเลนล่าง มังกรเล็กเนี่ย แต่ว่าฉีชายเป็นเดสเปเรตเอลมันเด้งเลือดได้
ร้อย
อันติมาหรือยังพี่ นั่นแหละพี่ รวบปุ๊บ โอ้ซับอ่ะ ซับอ่ะ ซับอ่ะ สี่ เค
โอ้ได้หนึ่งตัว
ว้าว มีตัวฉีอยู่อ่ะ ตัวหนึ่งเลนล่าง เลนดิสหาย มังกรเล็กได้นะก็ถ้าจะเอา
โอ้ยเหี้ย มาไหนวะเอาละ
มันมาแล้วว่ะ มันมาแล้ว คอมโบสองคลิกว่ะ สองคลิกว่ะ สองคลิกก่อนว่ะสองคลิกก่อนว่ะ
โดนโดน
ฟันแม่ง ฟัน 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 นี่ไง ลินดิสคุง ดักตรงนั้นได้ครับ ตรงนั้นแหละกล้องใช่แล้ว มันถูกต้องที่สุดแล้ว มันมาแล้ว สาม สอง หนึ่ง มาแล้วครับ เรียนล่างวะเฮ้ย รอเหยื่อไหมอะ
ผมน้อยคอยรับ
ยิงติ
เอาหน่อยเว้ย
โดนไหมอันติไม่โดนแน่นอน
ต่อต่อเดี๋ยวพี่ช่วยเคลียร์แล้วขึ้น
เลนล่างได้เลนล่างได้
สองทีต้องทำแล้วสองทีต้อง
แลกแลกแลกลงมาเลยนะลงมาเลยนะเลนบนอะลงมาล่างเลย
ไหม
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
พี่นะ
โอ้โหจังหวะนี้มัน อ้าวพุ่งไปไหนมาเนี่ยพุ่งผิดผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม ฟันให้ครับฟันให้ฟันให้ครับฟันให้ครับฟันฟันอยู่ครับฟันอยู่ครับฟันอยู่ครับเล่นอยู่ครับเล่นอยู่ครับลินดิสครับลินดิสครับคลิกคลิกหนึ่งคลิกสองคลิกสามคลิกสี่อยู่ไหนเนี่ยคลิกหนึ่งคลิกสองคลิกสามคลิกสี่อยู่ไหนครับคลิกสี่อยู่ไหนครับนี่ไงเรียบร้อย
เล่นเล่น
โอ้มันยังไม่ perfect ว่ะ
ดันบนไหม
โอ้โหจังหวะนี้ที่เลนกลางครับ
เออว่ะ ต้องโดนสักตัว
เอาสิพี่
ไปแล้วครับตรงนี้ครับเยอะ
ไปแล้วครับจังหวะนี้ สี่ เค มาแล้วจ้าพี่น้องอ้อมาแล้วครับ
เรียบร้อยโดนขัดเรียบร้อยโดน
มาแล้วครับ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 เอาไม่ลงครับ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 บอกเลยเอาพี่ไม่ลงครับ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 ตีตี
อ้าว โล่ติดโล่ติดโล่ ข้างหลัง
หวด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  หวด หวดโอ้โหทีเดียว โอ้ combo สี่ เค กูโดนลัมเบอร์ขัดก่อนเมื่อกี้โอ้โหสปินมาช้าด้วยแหละสามวิอะเมื่อกี้ ทุกอย่างมันไม่พร้อมเราต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน
มัน มันกดเกิดมันกดเกิดเดี๋ยวนะ
หมดแล้วหมดแล้วลินดิสหมดแล้ว
นี่ไงนี่ไง ไปแล้วเคไปแล้วเค
อ้าว เคหนึ่งไปแล้วครับอ้าวละครับ เค สอง <laughs> โอ้ Dark Slayer ใครไปเปิดฟ้าเราเปิดใช่ไหม
ไอ้กองเปิดกองเปิดไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
กล้องเปิดแล้วกล้องก็ตายแล้ว
ไม่ได้พี่
เค หนึ่งกูไปก่อนเลยเปิดประเด็นแล้วก็ตายก่อน เฮ้ย carry กูไปอยู่เลนล่างแล้วใครอยู่กลางฟะเนี่ย
ผมไม่มาตอบได้
โอ้โหจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับหวดนะครับหวดนะครับ หนึ่ง เค มาแล้วครับ สอง เค อยู่ไหนครับหวดหวดหวดครับเรียบร้อย อืมเรียบร้อยหนู มาหายตัวไปเล่นข้างหน้าเลย L ซ้ายมีแน่นอนฝั่งซ้ายนะข้างๆมังกร
ไปพี่สู้โดน
เอาแล้วครับช็อตนี้เอาแล้วครับเอาแล้วครับเรียบร้อยไปหนึ่งตัวครับ สี่คลิกในตำนาน
ดันเลยพี่ ระวังโดน ระวังโดนล่อ ล่อล่อซื้อนะ นี่ไง เห็นไหมพี่เห็นไหม
กล้องถอยกล้องถอย
มาแล้วมาแล้วรอก่อเกิดก่อน
นี่ไง เห็นไหม ตรงกลางนะพี่ลมกลางเราอะ
อืมหายตัวอ้อมมาแล้วครับหายตัวอ้อมมาแล้วครับเหมือนจะมีประเด็นเกิดขึ้นครับ
ข้างหน้ามีไหมพี่ โดนนะ
โอ้มันตายแต่มันเกิดมันเกิดมันเกิดลินิสเกิด
ดันอยู่ดันอยู่
เรียบร้อยไอไอแตกด้วยไหมเนี่ยเอลสู
มีมีกอเกิดอยู่พี่มีกอเกิดอยู่
คนโดนยิงบัฟมังกรเด้งหนึ่งคน <laughs> อีเอไอ้กล้องโอ้โหเรียบร้อยหายโอ้โหเกิดเกิดเกิด มันตายสองครับมันตายสองครับเอลสูมันแรงมากเลยครับตอนนี้เอลสูมันแรงมากเลยครับโอ้โหเอลสูมันแรงจริงๆครับโดนตันไปแล้วครับหนึ่งตัวแน่ๆ โอ้โหมาแรงครับกูไปก่อนแล้วครับหนึ่ง เค ไปก่อนครับเรียบร้อยอีกสอง เค มาล้างแค้น
รออะไรอ่ะไอ้ไอ้
ฮะตีเลยเนี่ยตีเลย
รีเลือดรีเลือด
โอ้โหอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เอาแล้วครับหนึ่งเคไปแล้วครับสองหนึ่งเคฟันไหมฟันไหม
มันลางแล้ว
ถอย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 มีคนเจ็บครับถอยถอยตั้งหลักก่อนครับตั้งหลักก่อนครับ
ถอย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 
อืม โดนวะโดนดิโดนดิโดนสี
เอาละครับสโลครับฟันครับฟันครับลัมเบอร์คุงครับไปก่อนเลยครับมึงไปก่อนเลยเกิดขึ้นมาแน่นอนครับเกิดขึ้นมาแน่นอนครับตายไหมตายครับ
ไปเกิดไปเกิด โอ้ยแรงมาก
แปดวิครับดีแดกคงจะเกิดในแปดวิโอ้โหเคลียร์เฮียอย่างเร็ว ตีป้อมก่อนสิครับหลาวป้อมก่อนครับจังหวะนี้ SOGER ต้องหลาวป้อมแล้วครับ ultimate มาแล้วครับ ultimate มาแล้วดาบแดงดาบแดงอืมเด้งทุกอย่างเลยครับบอกเลยว่าเด้งทุกอย่างเลยครับ
ตังงพี่
ถอยครับถอยครับถอยกันครับได้ได้บาลังหนึ่งครับถอยครับ
ช็อตนี้ โอ้
พี่แตกครับพี่แตกครับถอยครับ
เฮ้ยมันแตกสองนะเนี่ย
จบได้วะตักสอง
ไม่มีคนยืนค้ำนะครับไม่มีคนยืนค้ำนะครับ
นี่ไงตัวยืนครับ
พี่ เจ็บเด็ก
ยืนค้ำก็จะตายเหมือนกันนะเมื่อกี้ยืนค้ำ
เฮ้ยเรียบร้อย
อู้
ไอ้กูอย่าแวะอย่าแวะอย่าแวะเลยไอ้ไปเลย
อย่าแวะเลยอู้ตกใจ ไอ้เหี้ยวิ่งช้าว่ะ
เฮียเข้าเนื้อไอ้สัส
สัตว์นี่กว่าจะได้บาแลกหนึ่งทางที่อยาก
ช่างลำบากเหลือเกินกว่าจะได้มาหนึ่งทางชิบหาย
ดาเกิดดาเกิดโซนโซนหน่อยโซนหน่อยมาโซนนี้หน่อย
กำลังวิ่งไปครับกำลังวิ่งไปครับสปินอีกสามสิบวินะครับรอสปินสามสิบวิได้ไหมครับ ไปโซนรอเลยครับโซนรอเลยครับ
โซนเลยเอสูอยู่บนโซนโซนตรงนั้นเลย ลงไปนะครับ
ได้ได้
ยิงเลยครับยิงเลยครับยิงเลยครับ
ลินดิสอยู่หน้าครับลินดิสอยู่หน้าครับลินดิสอยู่หน้าครับเคลียร์ได้ก่อนครับเคลียร์ได้ก่อนครับ
เคลียร์สัตว์ เค มาละไอ้สัตว์
เสือครับเสือครับ
โอ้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 นี่แทงเหรอเนี่ยโอ้นี่โอ้โอ้เจ็บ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 
ถอยไหม นี่กี่ นี่นี่กี่กอดนะ
เจ็บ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 แม่งสอง carry ไอสัตว์เอ้ยทั้งทารอนทั้งมูลาเฮ้ยเฮ้ยแตกหนึ่งครับแตกหนึ่งครับ
โดนโดนไอ้ได้
แตกแตกแตกครับแตกครับผมรวบได้ครับเมื่อกี้ผมรวบได้แล้วครับโอ้โห
แตกหนึ่งครับ
อืม
โอ้โหเข้ามาตายไอสัตว์ เอาละครับจังหวะนี้รวบสามครับโอ้โหสี่เคสี่เคสี่เคมาแล้วมาแล้วโอ้ตายสัตว์ เปลี่ยน item เปลี่ยน item เปลี่ยน item โอ้โหเอลสูคุ้งตายตาย
กิบล่างไหมกิบล่างไหม
แกครับรูปสวยไหมครับรูปสวยไหมครับเมื่อกี้
โอ้สวยสวยสวยเมื่อกี้สวยงาม
จบได้เลยจบได้จบได้จบได้แล้วพี่มุกไหว้ละเนี่ยยี่ยี่สิบกว่าวิอ่ะ
ไปครับไปครับไปครับวิ่งครับวิ่งครับ เอวิ่งเอวิ่ง
เอาแล้วครับจังหวะนี้ไปก่อนเลยครับ SOGER ไปก่อนเลยครับหลาวป้อมครับหลาวป้อมครับมีปัญหาอะไรครับมีปัญหาอะไรหลาวหลาว
โอเค เคเค พี่ถ่ายเขา
ปรากฏยอมแพ้เลยว่ะคิดว่าไงวะ
ไอ้สี่เคนะคอมโบสี่เคว่ะ
นี่นี่เขายอมแพ้เราใช่ไหมเนี่ยเย็ดเค
ใช่
คอมโบสี่เคใช้ได้ใช้ใช้ใช้ได้ทุกแรง
โคตรโหด combo นี้เย็ดเคเกือบแตกเอง สี่เค
เมื่อกี้เมื่อกี้มันยืนมันยืนสามตัวติดวิ่งฟิกเกอร์แม่งเลย
กู
เกือบหลงทางแล้วแต่เมื่อกี้ไม่มี
สี่เค
damage ตามตายห่าตัว
โอ้ ดูพี่พี่ดูคะแนนนี่สามคนคะแนนเท่ากัน
โอ้โห combo นี่มันอะไรกันครับเนี่ย สี่ เค โอ้แต้มเท่ากันสามตัวครับโอ้โหโหดร้ายจัด
สี่เค
สิบเอ็ดจุดสอง สามตัวว่ะโอ้ อ้าวชิบหายมันมีตัวหนึ่งไป สิบจุดห้า <laughs> โอ้แต้มเราใกล้เคียงกันมาก สี่ เค เราโอ้ถ้าเราปิดเกมได้ดีกว่านี้มันจะดีมากเลยมันเป็นดีแลกแหละปัญหา มันเป็นดีแลกกับเอลสูอะ
แต่ แต่ดีแลกดีแลกเล่นเลยนะดีแลกอะ
เออ
สองหก
โอ้ แรงจัดๆเลยโดยเฉพาะเอลสุมันแรงมากๆเลยเกือบทำเราเมากาวเองแล้ว combo กาวเรา <laughs> โอ้แต่ damage เราเฉลี่ยกันดีมากเลยนะ
นี่แหลมากเลย
เนี่ย
พี่หายยายฉี่ไว้แกยืนอยู่ตรงกลางพี่รวบโดนได้ตาย
เออเฮ้ย damage เฉลี่ยกันดีมากเลยสี่ตัวแรกเห็นไหมยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบยี่สิบสาม รับ damage ก็พอๆกันด้วยนะ
ใช่
เออ
<laughs>
ยี่สิบกว่า
แล้วไปทำ damage ไป